ตอนนี้ผมอยู่จุดที่เขาเรียกว่า three sisters คือเหมือนกับ พี่น้อง 3 คนนี้นะครับ คือ Blue Mountains เนี่ยผมรู้สึกว่านะครับ มันจะเป็นเขาลูกใหญ่ลูกหนึ่ง แล้วก็ตามจุดเนี่ยมันก็จะมีในมุมต่างๆ คือมันขับรถไปเรื่อยๆหรือไม่ได้เป็นแบบว่าเข้าไปที่ วนอุทยานอันเดียว แล้วก็ เป็นอันนั้นทั้งเวิ้งเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็น เขาลูกนึงก็เตี้ยเป็นบ้านคนอยู่เห็นปะเนี่ย แล้วก็มันเป็นช่องให้เข้าไปในแต่ละ point คือแต่ละวิวที่เราจะสามารถที่จะมองได้ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีที่จอดรถ แต่มันไม่ใช่ที่จอดรถของแบบอันนี้ของเขาเลยโดยตรง แต่ว่ามันเป็นที่จอดรถตามทางเงี้ยครับ เห็นปะ ซึ่ง ผมเพิ่งจ่ายไปเมื่อกี้ minimum คือ 4 เหรียญ กว่าๆผมหยอดเหรียญเข้าไป ประมาณว่า ได้ประมาณสัก 3 เหรียญละกะว่าจะกด ticket ออกมามันไม่ได้ มันต้อง minimum 4 เหรียญนะครับผม เขียนว่า 9 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็น จอดได้สูงสุดคือ 8 ชั่วโมง 7 วัน เอาละฮะ ทัวร์จีนมาแล้วครับ มันหมอกมากอะคือไม่รู้จริงๆว่ามันจะเห็นอะไรไหม คาดว่าจริงๆ มันคงจะต้องมีวิวตรงเนี้ย ให้เห็นสวยไปเลยอะเห็นไหมมันจะมีช่องให้ดูตรงนั้น เห็นไหม information อยู่ตรงนี้ รถตรงนี้คือแค่ได้วนเข้ามา แป๊บเดียวเห็นไหมครับสำหรับคนพิการหรือว่าคนมีป้าย แล้วก็มาชมวิวตรงนี้ แต่ว่าส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะจอดกัน ตามทางตรงประมาณนี้ นี่ไงก็บ้านคนเห็นไหม ทัวร์มาละทัวร์มาละเดินมานี่เนี่ยมันเป็น เวิร์กเงี้ย อันนี้คือผมคิดภาพออกเลยนะ ว่า ตรงนี้คือภูเขาจริงๆแล้วมองไปตรงนั้นอ่ะ มันจะต้องเป็นวิวแบบ ชัดมากๆ แต่ดูเวลานี้ แม่ต้องเรียกบอกว่า ช่วงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นไอเดีย
Solitary Generally โคลองชื่อเขา
มันชื่อเป็นชื่อภาษาอะไรไม่รู้เนาะ
น่าจะเป็นพื้นเมือง
ถึง
พื้นเมืองแน่ๆ
เอามาดูวิวกัน ไม่เห็นครับ
โอ้โห
ไม่เห็นเลย
ถ้าเป็นพาราชูทคงโอ้โหสนุกสนานนะ ขาวโพลน
มันไม่เห็นเลยจริงๆนะพบต้นไม้แปลกประหลาด <laughs> จริงๆก็ไม่แปลกประหลาดหรอก แต่มันคือต้นอะไรไม่ทราบจริงๆนะฮะ น่าจะมีที่เดียวที่ นี่เท่านั้นนี่เขาปลูกไว้วิธีการปลูกเขา เคลียร์ทุกอย่างเหลือช่อง ให้ถอดได้นะสุดท้ายแล้ว โอ้โหใบมันแข็งว่ะดู แต่ที่ทั้งนั้นบอกลาเดี๋ยวผมจะไป อีกจุดหนึ่งไปดูบรรยากาศข้างในนะ โอ้โห ดูเขาทำดูเขาทำดูเขาจัด ผมว่าใช้ได้นะเว้ยดูใหม่มากนะ คนเยอะด้วยเพราะมันหลบความหนาวกัน โคอาล่า แคนการู สัญลักษณ์เขาจริงๆนะออสเตรเลีย ดูราคาเลยเอ้ย$5ไม่ถือว่าแพงนะจริงๆของไม่ได้แพงนะครับ เออเว้ย Australian made Blue Mountain Drive ตอนนี้อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ที่พักน่าจะอยู่ประมาณเนี้ย เนาะที่พักอยู่ประมาณนี้ตอนนี้เรามานี่ Three Sisters อยู่นี่เดี๋ยวให้ดูภาพนี้ ชัดๆดีกว่า นี่ Echo Point ถ้าเราลงมาตรงนี้ใช่ไหมฮะเรามาดูวิวตรงนี้ ตรงพื้นที่ข้างล่างนี้ทั้งหมดอ่ะความคิดผมก็คือเป็นวิวหมดเลยเว้ยแล้วนี่คือเขาลูกหนึ่งที่จะไปส่องวิวเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปมุมนี้ฮะไปมุมนี้ ไปมุมนี้นี่เพื่อที่จะส่องวิวมาในแต่ละจุดได้ แต่ไม่รู้จริงวันนี้จะเป็นยังไงบ้างแต่ว่า มุมนี้ก็น่าจะสนใจเว้ย Back to Sydney นะเรามาจากทางนี้เห็นไหมครับ คาทุมบะ ภาษาพื้นเมืองสุดๆนะ คน Aboriginal นี่คือหน้าตามันเห็นไหมฮะ สามหัวเห็นไหม three sisters ก็เลยเรียกว่าอย่างนั้น นะครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆอันนี้มันเป็นทางเข้าที่จะไปเดินไฮค์มันก็จะบอกนี่เห็นไหม ชื่อเป็นเท่าไหร่ระยะความ โหดร้ายของมัน <laughs> ยาก ปานกลางนะแต่ว่าเวลาเนี่ย ชั่วโมงครึ่งเงี้ยครับ20 นาที ไปกลับอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จัดการได้ดีนะลองดู ที่เขาใช้พวกหินพวกอะไรเขาใช้นี่มันค่อนข้างที่จะกลมกลืนใช่ไหมเรามาดูอย่างนี้เราต้องดูวิธีการ จัดการของเขาด้วยเห็นไหมฮะเส้นทางเข้ามามันดูสะอาดสะอ้านดูเป็นระเบียบ มีการจัดการมีการดูแลครับ ไลท์ทีนมันมีช่องเนี่ย
เขาคงอยู่ของเขาอย่างนี้แหละในอดีตอ่ะทีนี้อาจจะไม่มีแล้วล่ะ
คือเขาขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นเป็นไม่ได้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะสร้างไอ้สะพานข้ามไปแล้วขึ้นไปอยู่ข้างบนได้นะแต่เรามองไม่เห็นมันเท่านั้นเอง
ทำลายเขาอีก
ดูดิเนี่ยเห็นเป็นทางขึ้นไป ทางลงไป ให้โอ้โหมันคงจะสวยมากนะ
ตามป่าตามเขาตามซอกตามซอย
นี่ก็ได้เดินเข้ามาตรงทางเข้าในแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าสุดท้ายเข้ามามันคงต้องไปต่ออีกกันแหละแต่ว่า มันมองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆตอนนี้ มีทางขึ้นไปอีกเมื่อกี้ ทางแยกก่อนเข้ามามันจะทางลงมาข้างล่างทางแล้วก็ทางขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็มีแยกไปอีกเห็นไหมฮะ มันคงจะเป็นภาพที่สวยแหละ เรารู้แต่ว่า เรารู้ได้ยังไงใช่ไหมเดาขับรถออกมาจากตรงนั้นสักประมาณ15 นาทีผมว่าน่าจะ15 นาทีนะแต่ก็ด้วยที่ฝนมันตกเลยหรอมันก็เลยอันนั้นหน่อยนึงแต่จริงๆอาจจะเร็วกว่านี้เห็นทางเข้าตรงนี้ไหม มันเป็นทางเข้าที่เขาเรียกว่าเป็นไฮค์นะ10 20จะเจออะไรบ้าง40จะเป็นยังไงบ้าง เริ่มจะยากขึ้นมีเดียมนะ โอ้โหนี่พอขึ้นไปขนาดนี้ จะเห็นนี่เลย 1.5 ชั่วโมง นี่ต้องมีเวลามาจริงๆ นี่นะฮะนี่คือวิวของมันนะครับ บอกกันเลยว่ามันต้องสวยมากๆแน่นอน ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีเมฆหมอกนะแต่ว่าตอนนี้มันก็กำลังไปละ แต่จะเชื่อว่าทั้งวันมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะฮะโอ้โห มันเป็นหิน มันจะเป็นสีแดงๆนิดนึงนะ ผมไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า รู้เลยว่ามันจะต้องสุดลูกหูลูกตาสวยงาม แต่มันมองไม่เห็นจริงๆตอนนี้โอ้ดูบรรยากาศรอบๆเห็นเขาจอดรถก็ตรงนั้นนะครับแล้วตรงนี้เป็นจุดชมวิวหนึ่งแล้วก็ถ้าจะให้ไปก็ตรงไปนู่นลายยาวเลย มีที่อยู่ที่บอกไป10นาที20นาที30นาทีปาไปเป็นชั่วโมงกว่าๆก็มี เห็นไหมมันเป็นทางเดินเข้าไปทางเดินเข้าไปผมเลยสรุปได้ว่าเดี๋ยวมี picnic area อยู่นี้ มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ restroom แต่ที่นี่ส่วนมากจะเรียกว่า toilet จะบอกว่าที่ Blue Mountains เนี่ยเดี๋ยวจะสรุปได้เลยว่ามันต้องใช้เวลากับมันให้มาก มาไม่ใช่ว่ามาแล้วก็มาเห็นแล้วก็กลับ ผมคิดว่านะ มันต้องมาอยู่สัก 4 วัน 5 วัน อยู่สบายๆ ชิลวันหนึ่งออกไปชิลในเมือง เพราะเมืองเขาก็เป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งเลยนะ ซึ่งมีร้านอาหารมีที่ซื้อของใช้ชีวิตอยู่ได้ มีโรงเรียนมีอะไรอยู่บ้านเขาก็อยู่กันอย่างนั้น แล้วก็วันหนึ่งก็ออกมาชมวิวตรงนี้ วันหนึ่งก็อาจจะออกมา hike เลยทั้งวันตรงนี้ แล้วก็วันหนึ่งก็ขับรถออกไปจุดหนึ่งแล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างเช่นปิกนิกอะไรอย่างนี้ มันต้องเป็นอย่างนี้นะ ผมคิดว่านะมันเป็นที่หนึ่งที่ผมอยู่ใกล้ซิดนีย์มาก แล้วผมว่าเหมาะมาก กับการที่จะออกมา holiday สั้นๆ สบายๆ ใช้ชีวิตอยู่กับแฟนก็ได้อยู่กับเพื่อนก็ได้สั้นๆ ผมว่าเหมาะผมว่าเหมาะจริงๆ มันจัดการเมืองเขาดีมากสะอาดมาก ไม่วุ่นวายด้วย ของไม่ได้แพง ทางถนนเห็นไหมมันได้สำหรับแบบคนที่อาจจะพิการด้วยนะ ผมสังเกตหลายทีละ พื้นที่ตรงเดินขึ้นตรงเดินอะไรตรงไฮนี่มันก็เป็นพื้นดีๆ ไม่ได้เป็นขรุขระเป็นหินแบบ คือสามารถที่จะเดินไปได้ ต้องยอมเขาจริงๆเขาจัดการได้ดีจริงๆอุ้ยอุ้ยโอ้มันดีขึ้นดีขึ้น Wentworth Falls Lookout เป็นจุดที่อันละไฮไลท์ของที่นี่แหละได้เสียงน้ำตกไหมนั่นแหละเสียงน้ำตก เห็นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวนะครับ ผมเห็นคนด้วยนะเห็นเดินอยู่ในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่า แต่ว่ามีคนนี่คือน้ำตก ลมไม่ค่อยแรงมากนะครับ จะเห็นความสวย ดูสินี่คือภูเขา ถ้าไม่มีหมอกคงจะสวยมาก สวยมากจริง
แต่หน้าไหนจะไม่มีหมอกขนาดหน้าร้อนยัง
ตอนนี้ยังนะมันพูดยากจริงๆอะ เรื่องลมฟ้าฝนอากาศ
เดือนมกรามั้งน่าจะไม่มีหมอกร้อนจัดๆจริง
จะมีทางลงไปอัปเดตด้วยนะครับตอนนี้ขับรถออกมาจากตรงจุดนั้นนะฮะประมาณ15 นาทีแล้วก็มาแวะที่หนึ่งจริงๆผมแวะที่หนึ่งก่อนมันจะ เป็นโรงเรียนนิดนึงเป็นสถานที่อย่างนี้แหละเป็นเวิร์กเข้าไปแต่ว่าคนมันเยอะมากนักเรียนเยอะมากกำลังเลิกเรียนพอดีไทยสแควร์เห็นไหมครับ นั่นร้านอาหารไทยนั่นน่ะ โอ้โห เดินขนาดนี้ยังมีร้านอาหารไทย นั่นคือห้องน้ำร้านอาหารไทย นั่นคือคาเฟ่ post office ก่อนหน้านั้นนะครับ
บอกไปเลยบรรยายไปเลย
ลอง black นะฮะตัวนี้ น่าจะได้เรื่องอยู่ พามาดูร้านร้านหนึ่ง
เอาส้มมากิน
ตัวนี้ เขาเรียก fish and chips แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะ take away ทั้งนั้นเท่านั้น take away นะ
ไม่มีหลายอย่างไม่ได้ฟิชธรรมดา
ใช่
อันนั้นแม่
ว้าว
ฟังกลัวฟังไม่ work ผมเราไม่สิ่งที่เป็นตัวฟูแน่
<laughs> ในนั้นเต็มเลยไหม และนี่ก็คือ honey chicken หวังเข้าไปเยอะหวังว่าจะไม่ใช่แค่วิญญาณไก่โอ้โหแต่จิ้มไปมันจะเป็นวิญญาณไก่ว่ะ
ดีไหมล่ะ กินผักสลัดไหม
จืดอยู่จืดสนิทอยู่
จิ้ม
80 เซน
เอาส้อมไปทิ้งไหน
ไก่ครึ่งตัวไอ้ quarter
เราเอาส้อมไปทิ้งไหนทีเนี้ย
อยู่นี่นี่อยู่นี่ สี่เหรียญได้เนี่ย
<laughs>
quarter
ถือว่าโอเคไหมล่ะคะ
ถือว่า ต้องเราดูที่รสชาติ
ไม่ถูกไม่แพง
อาจจะ KFC อาจจะดีกว่าก็ได้ครับจะไปดู
ระวังจะเปื้อน
กินพูดยากอยู่อะ
ร่างกาย คงจะโอเคมั้งคนก็กินอยู่นะ คนเข้าคนออก
เป็นไก่ที่ น่าจะตายมาหลายวันแล้ว
เดี๋ยวกินเข้าไปนะมันปอกเปรี้ยว จิ้มอย่างเดียว
โอเคอยู่ มี อะไรนะ
สไตล์ฝรั่งนั่นแหละ
คัสตาร์ด
สไตล์ฝรั่งคือไม่ได้นัวหรอก
และสลัดนะฮะ ตอนแรกนึกว่าเป็นโทฟู
<laughs>
แต่ดันเป็นชีสไม่รู้ชีส อร่อยชีสอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ลูกอันเนี้ย ต้องคนชอบจริงนะ
ไก่ก็เปื่อยๆ ไก่ไปเปื่อย เหมือนไก่ต้มมาก่อนแล้วมานั่นทีหลัง
สลัดโอเคอยู่
แต่โอเคแหละไม่ว่าแต่ไก่ก็เอาแนวเปื่อยๆ
พริก แตงกวา มะเขือเทศ
น้ำจิ้มแพ้
หัวหอม
น้ำจิ้มแพ้ไทยแลนด์รับข้าม พูดไทยแลนด์ไม่ได้
พอละพอละ
ไก่ก็เป็นเหมือนไก่ต้มมาองค์
กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วด้วยสภาพที่ค่อนข้างที่จะ <laughs> อิดโรยสักนิดหนึ่งขับรถยาวเหมือนกัน2 ชั่วโมง นานสักนิดหนึ่งตอนมาถึงในชานเมืองของซิดนีย์เพราะว่ามันเป็นช่วงเย็นช่วงที่เขาเลิกงานเลิกอะไรกันคนเยอะเหมือนกันตอนนี้มาถึงละ Ultimate Bondi Apartment น่าจะประมาณนั้นซึ่งประมาณ3บล็อกจากตรงนี้ลงไปนู่นเนี่ย ก็เป็น beach ยาวแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปแต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะต้องไปร่วมงานใดงานหนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วกันแต่ผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆพาทัวร์ก่อนดีกว่าไหมนี่ครับทางเข้าอยู่ตรงนี้นี่เองแล้วก็มี ออฟฟิศอยู่นี่ใช่ ก่อนจะเข้ามาโทรก่อนเขาถึงจะเปิดเข้ามาได้เปิด gate เข้ามาแล้วก็ค่อยมานี้แล้วก็ถึงจะได้ เหมือนกับเป็นคีย์การ์ดที่จะเข้ามาตรงนี้ได้ ห้องก็จะไล่ไปเรื่อยนี่ห้องหนึ่งห้องสองนี่ผมอยู่ห้องนี้ ดูพื้นที่รอบๆมีความคล้ายๆกับ ซานฟรานซิสโกบวกกับ LA ในส่วนหนึ่งนะตอนนั้นผมเคยไปอยู่ที่เบอร์กลีย์ผมก็อยู่ที่พักก็ประมาณนี้แหละคล้ายๆอย่างนี้แหละ เห็นที่พักไหมแล้วก็มี pool ตรงกลางแต่ผมไม่รู้ว่า <laughs> เขายังจะเล่นกันหรือเปล่าจะมีเท่ๆสวยๆไปงั้นๆเพราะว่ามันมี beach ตรงนู้นซึ่งสวยงามมาก นี่ฮะ โอ้มาถึงได้ราคา170นะครับก็มีครบทุกอย่างจริงๆ หายากอยู่นะที่จะเป็น2เตียงเดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยกัน2เตียงแบบนั้น ไม่ค่อยจะมีสมมติจะเป็นเตียงเดียวที่มี ไมโครเวฟ ตู้เย็น ที่รีดผ้าก็มีเห็นไหมทีวีมีโซฟาพื้นที่ตรงนี้ โอเคมากเลยอันนี้ก็ air conditioner พอดีเหตุที่ยังอยู่กลับมาอยู่ซิดนีย์วันนี้ก็เพราะว่าเย็นนี้มันมีงานงานหนึ่งแม่ผมมาทำธุระมันเป็นงานอะไรนะแม่
งานวันชาติ
งานวันชาติประเทศไทย
ชาติไทย
ซึ่งสถานทูตในทุกที่ทั่วโลกไหม
กงสุล
เขาก็จัดของเขาแต่ซิดนีย์ก็เป็นที่ใหญ่ที่หนึ่งสถานทูตกงสุล เขาจัดก็เริ่มทุ่มหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับไปทานข้าว ประมาณนี้นะ
แสดงความ นั่นแหละจงรักภักดีวันที่ 5 ด้วย
แสดงความจงรักภักดีสำหรับวันที่ 5
แสดงความรวมตัวกันสปิริตไทยแลนด์
รวมตัวกันนะครับซึ่งนักศึกษาของคุณแม่ มาฝึกงานที่นี่
มาทำสหกิจศึกษา
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นเย็นพรุ่งนี้เครื่องออก2 ทุ่ม 5 โมงกว่าๆ 6 โมงก็เข้าไปที่สนามบินแล้วก็เช็คอินแล้วก็ บินไปที่เพิร์ธเลยเนาะอันนี้มาอัปเดตให้ฟังแล้วกันก็หวังว่าจะได้อะไรบ้างกับวิดีโอนี้ก็แล้วกันทางผมมันจะไม่เชิงเป็นแบบเที่ยวมากขนาดนั้นแต่ว่า มาติดตามในชีวิตของคนคนหนึ่งครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นยังไงเท่านั้นเองเนาะ